พ่อหนาวพี่น้องครับ พ่อหนาวมื้อนี้
อ้าว มึงบ่ได้ยินติแม่บอกว่าหันอีสายแน่เหรอ
ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ
มึงสิจับไปเอาหยังอยู่หัน
เพราะว่าหนาวมากครับ
นี่ บ่ต้องมาออกความคิดเห็น
น้องเบิร์ด
บ่ต้องมาเสนอหน้าเข้าใจบ่
ไปไหว้พ่อได้เด้อบัดนั้น
กูพามึงอยู่เมืองนี้มึงก็ต้องอยู่
ยามนั้นเอาไปไหว้ก็ได้
ครับ
นี่
ลืมข้าวว่ามีบึงสิยอง
ท่านพ่อ อีสายแน่นบอกว่าเขาหูพี่พ่อเลย พามันหนีไปไกลหูไกลตาเนี่ยนะ มาหลานมา มา
หนาวหลายพี่น้องครับมื้อนี้
หนาวอยู่ โอ้ย มา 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 หนาว ว่าสิโธ่ คุณอันนี้ยังอารมณ์ดีอยู่ มาบ่อยกลัวอารมณ์เสียหมดเลยเว้ย
พิมพร พระองค์สิไปอารมณ์เสียเฮ็ดหยังพระเจ้าข้า เฮ็ดแบบนี้ทำได้ดีมาก เฮ็ดได้ถูกต้องที่สุดแล้ว ที่รัก
องค์ชาย
ควันออกปากพี่น้องเอ้ย หนาวหลาย
ผมบ่ได้ยินติ
ตายแล้ว มาเอิ้นพี่พรว่าที่รักที่รักแบบนี้นะ ให้พี่พรถามแน่ แม่นองค์ชายเฮ็ดเป็นแล้วบ่เพคะ
ฟังคำจา พระชายาพิมพรเว้า ท้าทายเฮานั้นคักแน่ อามันหัวเฮเฮ เฮเฮ กะลองแม่หม่อมพะนาง
ขออภัยพี่น้อง
ย่านแต่ลืมสร้างเฒ่า ผัวเก่าเมืองสุวรรณ หลงอามันเมืองมีชัย โอรสชายผู้วัยรุ่น
สาธุบุญบ่เคยพอ ประสบการณ์บ่เคย
ควันออกปาก
ผ่าน เกิดมื้อวาน ตายมื้อเช้า อย่ามาเว้ากะสร้างตาม
อย่าฟ้าวดูถูกกันหลายเด้อ
แนวบ่รักกันทาง บ่เคยปล่อยเสนาไผ
วันนี้ละสิได้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง เออ
ขออภัยเด้อองค์ชายที่ไม่ได้เป็นบ่น้อน้อง
ถ้าให้ของอามันขึ้น มีอารมณ์แล้วละแม่ใหญ่ มักบ่าวรุ่นน้องมันจังดี เอาผัวรุ่นลูกมันจังดี สิอมตะบ่แก่เฒ่า เฒ่า เฒ่า ชายาเจ้า สิผ่อนคลาย คุณยาย จุ๊บเน่ จุ๊บเน่
โอ๊ย สิไปจุ๊บไปกินอีหยังอยู่นี่ ป๊าด องค์ชาย แล้วมาบอกให้คุณพ่อนี่อารมณ์เสียคักแท้ๆ ปาดโธ่ คำกับแม่ใหญ่ สองคำคุณยาย สามคำกับเฒ่าบัดนี้แม่ เครียดกับเป็นเรื่องคนน่ะ
เพราะว่าเฒ่าซื่อๆ ก็สิเครียด
เอ้า บ่ให้เครียดจังได๋มันบ่แม่น
สิไปเครียดอีหยัง เฒ่ากับเฒ่าแบบมีคุณภาพเนาะ อายุมันเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น โดยเฉพาะอามันเนี่ยชอบรุ่นนี้ ได้อยู่ได้กินก็ย้อนผู้เฒ่านี่แหละ ผู้สาวเก่าอยู่บ้านยวดนี่เกิดก่อนแม่ข่อยผู้นี้บ่บอกให้ฟังซื่อ